สวัสดีสมาชิก TradeRider ทุกท่านเลยนะคะ หลังจากที่แอดเนี่ยได้รีวิวแล้วก็พาทุกท่านเนี่ยไปทำความรู้จักกับโบรกเกอร์ EBC กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ EBC Financial Group กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดเปิดบัญชีที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เปิดบัญชีไว้ให้ พอเราคลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยทำการลงทะเบียนค่ะ โดยการกรอกข้อมูลประเทศ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล รหัสยืนยันอีเมล แล้วก็ password ค่ะ ถ้าเรากรอกครบถ้วนแล้วนะคะ ก็กดคลิกส่งได้เลยค่ะ ซึ่งพอเราคลิกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าอัปโหลดบัตรประจำตัวค่ะ โดยในหน้านี้นะคะ เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเลือกสัญชาติ แล้วก็เลือกประเภทเอกสารค่ะว่าเราเนี่ยจะอัพเป็นบัตรประชาชน หนังสือเดินทางหรือว่าทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเราก็คลิกขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการอัพรูปถ่ายบัตรประชาชน ซึ่งแอดนะคะได้เลือกเอาไว้ว่าจะอัปโหลดรูปถ่ายบัตรประชาชนของเรานะคะ เราเนี่ยก็ทำการอัปโหลดรูปบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลิกขั้นตอนต่อไป พอคลิกมาแล้วนะคะ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบตัวตนของเราค่ะ ให้เรานะคะทำการกรอกชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด วันหมดอายุของบัตรประชาชน แล้วก็ประเทศภูมิภาคที่อาศัยนะคะ รวมถึงที่อยู่ของเรานั่นเอง ต่อมานะคะในหน้านี้เนี่ยให้เรานะคะทำการอ่านเอกสารเงื่อนไขต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาบริการลูกค้าคำเตือนเกี่ยวกับความเสี่ยง แล้วก็การยืนยันรายละเอียดบัญชี และการอัปเดตการบริการค่ะ จากนั้นก็คลิกขั้นตอนต่อไป ระบบนะคะก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลของเราค่ะ สถานะบัญชีเนี่ยก็จะขึ้นว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ระบบเนี่ยได้ทำการตรวจสอบเอกสารของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะที่มันขึ้นว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเนี่ยของเราก็จะหายไป เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยคลิกสร้างบัญชีค่ะพอคลิกไปแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการเลือกแพลตฟอร์มการซื้อขายค่ะ ว่าเราเนี่ยจะเทรดใน MT4 หรือว่า MT5 เลือกประเภทบัญชีพื้นฐานนะคะ Leverage แล้วก็สร้างรหัสผ่านหลักกับสร้างรหัสผ่านนักลงทุนค่ะ ถ้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกสร้างตอนนี้ได้เลยค่ะ ระบบเนี่ยก็จะขึ้นว่าสร้างแล้วแบบนี้ แค่นี้เนี่ยบัญชีของเรานะคะ ก็จะแสดงอยู่ในหน้าต่างบัญชีจริงค่ะ ซึ่งขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ EBC นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ เราทุกคนนะคะสามารถทำการฝากเงิน แล้วก็เทรดได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยแอดจะมาสอนวิธีการฝากเงินกับโบรกเกอร์ EBC กันค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TradeRider ด้วยนะคะ